ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อบจ.ปทุมพาเที่ยวจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเหล่าพญานาคน้อยที่เป็นไวรัลกันอยู่ในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าสัวน้อย เจ้านางน้อย เจ้าขุนน้อย ณ อุทยานธรรมพญานาคราช วัดดอนใหญ่ ตำบลลำลูกกา อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ ซึ่งอุทยานนี้นะคะ อยู่ระหว่างการก่อสร้าง ตั้งอยู่บนเนื้อที่ประมาณ 5 ไร่ เดิมทีที่ตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณที่ดอน ทางวัดซื้อเอาไว้เพื่อจะนำดินตรงนี้ไปถมเป็นฐานของพระนอน แต่ขุดดินไปส่วนหนึ่ง เจ้าอาวาสรูปเดิมก็นิมิตถึงงูขาวหลายตัวเลย เจ้าอาวาสรูปเดิมเนี่ยจึงได้สร้างอุทยานแห่งนี้ขึ้นค่ะ โดยรูปปั้นส่วนใหญ่จะเป็นพญานาคทั้งหมดค่ะ ส่วนเหล่าพญานาคน้อยที่ถูกสร้างขึ้นมาและเป็นไวรัลอยู่ในเวลานี้ ท่านพระครูสังฆระสุเทพทิตพาโร เจ้าอาวาสรูปปัจจุบันให้ข้อมูลว่าได้มีญาติโยมเดินทางมาสักการะตรงบริเวณนี้เป็นจำนวนมาก แต่ด้วยความน่ากลัวของพญานาคที่มีลักษณะคล้ายงู ท่านเจ้าอาวาสจึงปรึกษากับทีมงานช่าง จนได้มาเป็นเจ้าพญานาคน้อยแก๊งนี้ค่ะ
แวะมาหาเราได้แล้วนุ้ยเราไม่น่ากลัว
อุ๊ย เสียงใครนั่น พอสร้างเสร็จแล้วก็สามารถดึงดูดความสนใจของเด็กๆได้ และสร้างความแปลกตาให้แก่ผู้มาสักการะได้เป็นอย่างดีค่ะ ปัจจุบันอุทยานธรรมพญานาคราชได้สร้างเสร็จไปแล้วกว่า 80% คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในสิ้นปีนี้ และทุกท่านสามารถเดินทางไปสักการะได้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าจนถึงเวลา 2 ทุ่มครึ่งค่ะ ทางวัดมีลานจอดรถอย่างเพียงพอ และมีร่มเอาไว้บริการให้กันแดดค่ะ แล้วแวะไปหาเหล่าพญานาคน้อยกันเยอะๆนะคะ สแกนแมปตามไปเลย